เออวันนี้จะมาพูดประเด็นเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ คือข่าวล่าสุดมีการเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดซุปเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดเนี่ย จะได้รับข้อเสนอจากสองทีมรวย คือหลังจากที่ว่าโรนัลโดเนี่ยอยากจะย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว ในเรื่องของภาษีนะครับ คือพอมีข่าวเรื่องเอ่อหนีภาษีปุ๊บ หลายทีมก็ ให้ความสนใจที่จะคว้าสตาร์วัย สามสิบสอง ปีรายนี้ไปร่วมทีม แต่ว่าฟลอเรนฟลอเรนติโนเปเรส ประธานของเรอัลมาดริด คือตั้งราคาค่าฉีกสัญญาของโรนัลโดไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านยูโร แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าหากว่าทีมใด มีเงินพันล้านยูโร แต่ตกลงกับตัวนักเตะไม่ได้ เขาอาจจะขายที่ สองร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ ทีนี้โรนัลโดก็อยากจะเข้าไปเคลียร์ปัญหานี้กับเปเรสนะครับ เพราะว่า มีสองทีมที่เสนอเข้ามากล้าฉีกสัญญาก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงกับ ไชนีสซุปเปอร์ลีกจีน ที่พร้อมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาด้วย แต่โรนัลโดเองก็ อยากจะมาแมนยูมากกว่า ทีนี้ก็เลยทำให้โอกาสของ แมนยูที่จะได้โรนัลโดไปเนี่ย ก็ยังไม่ถึงกับหมดหวังทีเดียว แต่ว่าอยู่ที่ว่า แมนยูจะกล้าทุ่มหรือเปล่า เพราะว่า เงินขนาดนี้ มูรินโญ่เองคงคิดหนัก ใจใจจริงก็อยากจะได้ แต่มันอาจจะสูงไปนิดนึง แต่ถ้าพร้อมทุ่ม ก็ โอกาสได้ได้โรนัลโดมาก็มีสูง เพราะว่าใจนักเตะตอนนี้มาอยู่ที่แมนยูแล้ว คือ ทำไงได้ครับ ก็ในเรื่องของฟุตบอลมันเป็นเรื่องของธุรกิจ ถ้าจะขายก็ต้องเอากำไรกันหน่อย แต่เรอัลมาดริดงานนี้ยังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอน มีกำไรชัวร์อยู่แล้ว